สวัสดีค่ะ มาเล่นน้ำน้ำอาย อีกแล้วพี่น้อง เล่นมื้อนี้ มื้ออื่นก็สิเมือยโสธรแล้ว เป็นสาวทะเล 1 วัน 2 วัน 3 วันแล้ว สิได้เมือแล้วสิหน่อย โอ้ เล่นกับพี่ๆ พี่โต เออ พี่อะไรนี่ เฟิร์ส พี่อะไรนี่
กายครับ
ฮะ
กายครับ
พี่กาย พี่กรีน โอ้ พี่กรีน
ต่อไปก็น้องนาริตะ
น้องนาริตะอยู่ไหนอ่ะ รายงานตัวหน่อยเร็ว ขอเสียงกรี๊ดหน่อย ขอเสียงกรี๊ดหน่อย ตู้มีเสียงกรี๊ดไหม อย่าลงไปนะ
เฮ้ย
มานี่เร็ว
เอ้ย เอ้ย เฮ็ดหยังอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ สาวชุดเหลืองมานี่ มาในธีมหลวงพ่อ มาในธีมพระคุณท่านค่ะ ธีมพระคุณท่าน เอาเด้งแล้ว เด้ง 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 อะไรนะลูก โอเค ไปได้ น้ำทะเลค่ะ
นี่เลย นี่เลย
อะไรลูก
แล้ว ทะเล
โอเค เสร็จแล้ว เข้าวินเหรอ บอกแล้วไปนั่งสูงเร็ว ไปนั่งสูงเร็ว มันค่อยไม่โดนหน้า ไปนั่งกับพี่กายน่ะไป
นี่มานั่งข้างบนนี้ นี่ไปมานั่งนี่
ไปนั่งกับพี่กายไป
ไปมานั่งนี่ ไปมานั่งฝั่งนี้ เออ ไม่เอา เออ นั่งนั่ง
นั่งเข้าไป
ปวดให้น้ำเขา
นั่งกับเลขาทั้งสาม เลขาทั้งสี่
น้ำเข้าไปแล้ว มันเข้าเอง นี่เลย นี่เลย
ลม
น้ำเข้าไปแล้ว อย่าเข้า อย่าเห็น
ระวังนะ ระวังน้ำเข้าหน้านะ
เปิดประตู ประตู เค็มมากเลย
โอ้ย กิน
เอานะ ทางนี้เลย อ้าว แต่มาแต่
ไหนมาดูสิ อามดูให้
เดี๋ยวอามดูให้ไป อามดูให้ไป
อามดูให้
พ่อทำมา
เป็นไรลูก เดี๋ยวพ่อดูสิ ทรายมันเข้าปีเพิ่นแล้ว ทรายเข้าเหรอ
มันรัด
ผมมันรัด มันรัดมันมา
มันเป็นอย่างนั้น
เอาลงอีก มันรัด โอเค ลงหนักแค่หน่อย ยังมันรัด มันรัดปี
ไป ไป
เบิ่งมันหยังลูกข่อยพี่น้อง แต่หัวบ่ล่ะ แต่หัวบ่ ดากก็ดาก อ่ะ เดินขึ้นมาค่ะ เบิ่งมันหยังลูกข่อยพี่น้อง แต่หัวบ่ล่ะ แต่หัวบ่ ดากก็ดาก อ่ะ เดินขึ้นมาค่ะ